สวัสดีครับผมผมเบลขอบสนาม
ปืน RPG ครับ
และผมบอลทูบีครับผม
วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่บาวเดอะสตรีทรัชดาครับแน่นอนว่าการมารวมตัวกันก่อนสามช่องดังไม่ดังไม่รู้นะของเบลขอบสนามแล้วก็ RPG แล้วก็บอลทูบีนะครับผมเราจะมาแข่ง challenge กันที่นี่ซึ่งไม่ได้แค่ด่านเดียว
เออ
วันนี้เราจะมีทั้งเด้งทั้งชูตทั้งปีนทั้งกระโดดนะฮะเรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความกันเลยแหละครับผม
กระเด้นนี่พี่ถนัดเลยไหม
ไม่ได้แข่งกันอะไรนะ
กระเด้งนี่ถนัดเลยไหม
กระเด้งไม่ถนัดแต่ถ้ากระเด้านี่ถนัดเชียบ ไปอ้าว วันนี้นะครับผมเราไม่ได้แข่งกันแค่ธรรมดาชายามิตรชัยนะฮะแต่เราจะมาแข่งขันกันแล้วถ้าใครแพ้มีคะแนนน้อยสุดแล้วก็โดนทำโทษแบบว่าเสียวเยี่ยวเล็ดแน่นอนครับผม
อ้าว ไม่ได้เตรียมผมมาเลยว่าจะโดนทำโทษ
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้แพ้ไป
ไป
I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across
และฐานแรกของ challenge ในวันนี้นะครับผมก็เป็นการ dunk บาสครับกติกาก็คือมีเวลาให้คนละสองนาที
ใช่ครับสองนาที
ชูตหนึ่งลงหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งแต้มนะครับสามทีมนี้นะครับบอลทูบีขอบสนามและ
ครับ RPG ครับ
ใครจะได้คะแนนมากสุดในฐานแรกมาเริ่มเลยดีกว่า
พี่เบลก่อนนะ
เออผมก็เลยเฮ้ยเอาได้ออกเลยเอาได้ออกมาออยออกมึง
พี่เบลก่อน อ่ะไอออก
อ่า
คนแรก
โอเคได้
ออกอะไรพี่
เฮ้ย
มันแล้วกัน
<laughs>
ผมเชื่อคนง่าย
เออ ไอ้เหี้ย
มามามา
ก็คือ RPG ทีมแรกแล้วก็บอลทูบีสองแล้วก็ขอบ
ครับ
ไม่พี่แพ้พี่แพ้พี่ต้องไปก่อนดิ
สนามสาม เอาละเออสอง
อะไร เดี๋ยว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 
อ่ะ RPG จะเริ่มก่อนมีเวลาสองนาที
เริ่มผม ไปครับ
แถวบ้านยังเล่นไม่เป็นเลย ทำไมมันกระจอกนี่วะ เฮ้ย มันแต้มศูนย์เหรอ คะแนนเดียวยังไม่ได้ หมดเวลาแล้วนะครับ
สามสิบวิสามสิบวิ
สามสิบวิและแต้มยังไม่มี
เอาแล้วเอาแล้วหนึ่งนาทีเว้ยหนึ่งนาที
เอ้า เรียบร้อยหนึ่งแต้ม โอ้โหจะได้แต้มแรกแม่งผ่านไปนาทีกว่า
สามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิสุดท้ายแล้วเอา
เวลาเท่าไหร่ครับบอล
ห้าวิสุดท้ายครับผม
นี่มันเด็กเด็กสูงนี่หว่า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง
หมดเวลา สรุปแล้วครับผม RPG ผ่านใช้เวลาไปสองนาที ได้ สองคะแนนครับผม
โคตรเหนื่อยเลยอะ
เป็นยังไงบ้างครับสองนาทีสองคะแนนมีอะไรจะพูดกับกล้องแล้วก็สารภาพว่ากระจอกหรืออะไรก็ได้อะ
เราไม่รู้ว่ามันยาก รู้ผมพยายามแล้วพี่ต้องลอง เหนื่อย
หายใจแรง
เออ
หายใจแรง
หายใจแรงแค่นี้ทำเป็นเหนื่อย
เหนื่อยมา
เหนื่อยเหนื่อย
รอบสองเดี๋ยวตาเบลขอบสนามบอลจับเวลา
เริ่ม
ไปแล้วไป เอ้ยหนึ่งว่ะ นี่เห็นไหม นี่คนเล่นเป็นต้องอย่างนี้
หนึ่งแล้วเหรอ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว ลูกที่สองไป
นี่ขาไม่อ่อน
เฮ้ยแถวบ้านต้องดังแล้วความสูงระดับนี้ไปแล้ว ยังสองอยู่ เอานอนตายแล้วหนึ่ง ยังไงยังไง ยังไง มาแล้วมาแล้วลูกที่สามลูกละสิบวิลูกละสิบวิ เล่นท่าหน่อยเล่นท่าโชว์หน่อยเด็กเยอะเด็กเยอะเล่นท่าโชว์หน่อย เอาแล้วเอาแล้วนาทีนึงผ่านไป ไวเหมือนโกหก ยังไงยังไงทำไมหน้าเปลี่ยนสีไม่พูดอะไรแล้วเงียบกิ๊บเลย เอาอะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่ะเร็วหน่อยเร็วหน่อยสามสิบวิ อ่ะยี่สิบยี่สิบสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้าย
พอแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแขนแรงไปไหน
ยังไงยังไง
เฮ้ยเจ๋ง
ไปสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง
สอง
หนึ่ง
หมดเวลา
สิบคะแนน
สิบเลยเหรอ โอ้ อะไรนะ
กล้องไม่ได้อัด
ถ่ายไม่ทันโอ้ถ่ายไม่ทันพี่
พายมึงต้อ
มามามา
ไง
โอ้เหนื่อยมาก
โชว์โชว์ความแข็งแกร่งฮึบฮึบ
ใจ
สิบคะแนนครับผม
สิบคะแนน
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวไปดู
บอลทูบีบ้าง
เออดูพี่บอลบ้างดีกว่านะ
ว่ามันจะขนาดไหน
ต้องถามว่าปืนได้กี่แต้มพี่
อะไรนะ
ปืนได้กี่แต้ม
สอง
สอง อาร์ พี จี ได้สองสามก็พอแล้ว
โอ้
นี่โชว์ก่อนเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
มาเลยครับแววของ อาร์ พี จี ครับมาเลยครับชัยชนะที่ไม่เคยได้รับเลย
มา
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม เอามา
สอง
โอ้
โอ้โห
ย
มาแล้ว
มาแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ลงไหมเนี่ย
เฮ้ยเท่าไหร่ละ
ห้า โอ้ยนี่มันระดับชาตินี่หว่า
เฮ้ย
ยี่สิบวิสุดท้ายครับผม
เท่าไหร่เนี่ย
แปด
สิบวิสุดท้าย
เก้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
สิบคะแนนครับผม โคตรเหนื่อย
ไปครับคนที่ได้น้อยชนะ
ขอ ปิดรายการเลยครับผมเฮ้ยยังยังยัง
เฮ้ยยัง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 สรุปคะแนนก่อนเลยพี่
ฐานแรกผ่านไปนะผมขอบสนามกับบอลทูบีมีคนละหนึ่งแต้ม
ส่วน RPG ได้สิบแต้ม
สิบห้องศูนย์
สูงเดี๋ยวพูดอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมฐานต่อไปกันเลยครับ
ครับ
ออกกำลังไหมคะปกติ
ออกครับผม
พูดแต่นี่เหมือนวิ่งมาสิบกิโลนะ
ออกนะคะ ไม่ใช่ใช่อันนี้มันเหมือนฟิตเนสสี่สิบนาทีนะสิบนาทีมันทำอะไร
มัน โอ้นั่นหมายความว่าการเล่นบาสสิบนาทีเทียบเท่ากับการเล่นฟิตเนส
ใช่ค่ะ ฟิตเนสประมาณสี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ได้แค่ความสนุกอย่างเดียวนะครับมันเรื่องของเรื่องของการออกกำลังกาย
ต้องฟิตร่างกายนิดนึง ค่ะ
cardio ด้วยเนาะเพราะว่า
คอด้วยค่ะ
สิบนาทีหัวใจเดี๋ยว
กลับแล้วครับ อะไรนะพี่ ท้อง
muscle ตรงท้อง
ยังเลยสอง
อ๋อท้องผมนึกว่าคอเก่งคอ
ค่ะใช่ abdominal ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คออย่างนี้ค่ะ core muscle
คอได้ไง
โอเคเดี๋ยวเราไปฐานต่อไปกันนะครับผม ฐานที่สองนะครับต่อจากดังเมื่อกี้นะครับวันนี้จะเป็นวัดความไวบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาครับอธิบายกติกากันแบบชัดๆดีกว่ากติกาง่ายๆครับผมให้เราเด้งข้ามแพลตฟอร์มไปเรื่อยๆไม่ใช่วิ่งนะไม่ใช่วิ่งอย่างนี้นะ ผิดกติกาถ้าใครวิ่งนะครับผมมึงต้องกลับมาเริ่มใหม่นั่นคือการกระโดดเด้งข้ามไปสุดนู่นนะครับแปะ เบาะดำๆแล้วเด้งกลับมาแปะเบาะนี้ใครไวสุด
พี่เบลพี่เบลแถวแถวนี้พี่
อันดับหนึ่ง นี่เหรอ
เออแถวนี้
โอเคงั้นมีสิ่งกีดขวางด้วยอันนี้โดดไปเสร็จปุ๊บแกะกลับมาแตะเบาะดำใครถึงเป็นเวลาเร็วสุดน้อยสุด
อ๋อนี่คือสิ่งกีดขวาง
รับหนึ่งคะแนนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเหยียบตายมาเอาได้ออก
เอาแล้วออกเงี้ยเหรอ
ตอนนี้ใครจะเริ่มก่อนมา
เอาหน่อยออก
เหมือนเดิม
มึงอีกแล้ว
โอ้โหนัดกันมาเลย
ออกอะไร
กันไกล
เหมือนเดิม
กูไม่หลอกกูหลอกมึงแล้วกันนี่
ก่อน
คนชั่วร้าย
เดี๋ยวผมเริ่มก่อนก็คือเราต้องแปะนู่นแล้วกลับมาแปะนี่นะ
อ่ะ โอเคกล้องตรงนู้นครับช่วยเป็นพยานด้วยว่ามันแตะถึงจริงเปล่า อ่าพร้อมนะสามสองหนึ่งจับเวลาเริ่มครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โหไวมากครับผมโอ้โหมีหัวจะขมำโดดเด้งไปเรื่อยๆมีความช้านิดนึงฮะเพื่อเล็งจังหวะโดดดึงดึงกระดึงกระเดวเร็วชิบหาย เอ้าเอาหน้าขมำ ยังไงยังไงกลับมาเท่าไหร่แล้วเวลายี่สิบสองวินาที โอ้ไวครับไวครับอันนี้น่าจะไม่เกินสี่สิบห้าแน่นอนโอกาสสุดท้ายหนึ่งสองสามเรียบร้อย สามสิบห้าวินาที
ผมเชื่อว่าผมเร็วพอสมควร
โอ้ไวมากไวมากทีมต่อไปครับ Ball to Be จากช่อง Ball to Be เมื่อสักครู่นี้ RPG ทำไปได้สามสิบห้าวินาทีนะครับอ้าวเวลาพร้อมไหม
พร้อมครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม โอ้ยเหี้ยชิวมากเลยชิวมาก
เร็วกว่าผมอีกว่ะ
เฮ้ย โอ้โหไวสัตว์ เวลาเท่าไหร่ครับเวลา
สิบสามวิครับผม
สิบสามวิกำลังจะกลับมา กลับมาหมูก็ลืมหมู
มาแล้วเร็วมากอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดวิครับผม
ยี่สิบเจ็ดวินาที
โอ้โห เร็วกว่าผมอีกอ่ะ
เฮียโคตรไว
ยังไงครับขอบสนาม
ขอสนามขอสามสิบวิอ้าวนับมา
พร้อม สามสองหนึ่ง ไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเร็วอ่ะ
เฮ้ยเร็ว
เอาแย่กู กูเอาแย่กู แววมาว่ะ RPG ผู้ที่ไม่เคยชนะผู้ใด มาแล้วครับหัวทองมาแต่ไกลครับผม
อะไร
ดูดูดู มาแล้ว เฮ้ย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 สะดุดนิดนึง เฮ้ย โอ้โห
เท่าไหร่
ยี่สิบหกวิ
โอ้โหเฉียดฉิวที่หนึ่งอ่ะ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ยากครับผม
อุตส่าห์โชว์ลีลาสเต็ปการกิ้งตัว
เฮีย
ดูดิโอ้โหแพ้ไปเลย
สองคะแนน
รอบหน้าต้องตัดขาเตะตัดขาดังโบ๊ะโบ๊ะ
จบฐานสองไปเขาก็เป็นอันชัดเจนว่าขอบสนามเฉือนชนะบอลทูบีไปอะไรวะ และตอนนี้ครับขอบสนามขึ้นนำเป็นสองคะแนนต่อหนึ่งแต้มแล้วครับส่วน RPG ครับผมเรียกว่าตัวประกอบนะเฮีย
โอ้โหผมอ่อนให้ก่อนอ่อนให้กับคนแก่ก่อนครับผม
นี่เหลืออีกด่านหนึ่งมั้ยเนี่ย
โอ้ยเหลืออีกปีนอีกโอ้เหลือเฟือ
โอเค เราก็ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้
ยัง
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 ยังอีกเหรอ
ไอ้นี่จะปิดท่าเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวไปด่านต่อไปกันดีกว่าครับผม
เก็บอย่างเดียวเลย โอเคครับ เป็นอะไรเป็นอะไร
อันเนี้ยขอบสนามจริงๆควรไปนั่งขอบสนาม
มา
มา
เอาละครับผมฐานที่สาม
กติกาว่า
กติกา
อ๋อ
กติกาง่ายๆก็คือการให้เด้งพื้นเด้งเอาหลังเด้งลงไปใครเด้งสูงที่สุดแล้วเอาแล็กซีนไปแปะไว้มีโอกาสเพียงครั้งเดียวแปะกำแพงนั่นคือนับว่าแปะจะบอกว่ามือลั่นหลุดมือไม่ได้ใครสูงสุดอันดับแรกรับหนึ่งแต้มครับ
อ่า โอเค โอเคครับเอาแล้วเป็นแล้วไปไหนแล้ว
เออเออ
เอาหน้าออกปะเอาหน้าเอาหน่อยออก
โอ้ยออก
อีกแล้วเนี่ย
เราได้ออกอะไร
กระดาษ
โอเค อ่าเป็นคนดี
เตรียมกันมาแน่นอนเนี่ย
เอา
โอ้โห
มา
แม่คุณเบลขอบสนามครับเห็นเหนื่อยๆแบบนี้เนี่ยได้คะแนนนำคนอื่นเลยนะครับผม ซึ่งคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับนั่นคือทางด้านปืน RPG ครับที่ยังไม่ได้สักคะแนนหนึ่งเลย ส่วนทางด้านบอลทูบีครับยังพอมีคะแนนอยู่ แล้วมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกการแข่งขันในครั้งนี้ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับทางช่อง RPG Channel ที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราทั้ง สาม ช่อง เบลขอบสนาม ปืน RPG และบอลทูบีด้วยนะครับ
ตอนนี้อาการอาการเป็นไงครับ
นี่แม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ มัน มันเหมือนเราแบบหมดพลังงานแล้วล่ะ ใช้พลังงานไปหมดแล้วตอนนี้
มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆ จะนั่งเฉยๆยังเหนื่อยตอนนี้